ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา เคลียร์เมนแชมพูขจัดรังแคสำหรับผู้ชาย ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ดราก้อนโซล่า แอร์แคเรียคอปเปอร์ทนคุ้ม รับประกันสูงสุด สิบ ปี เซนทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมี สิบ วิตามินเกลือแร่ ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัด แปด ชนิดตราซุปเปอร์ไฟ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
แบงค์ขอกินคำนึงดิ
ไม่ได้
นะ
ช็อกโกแลตอะอร่อยมาก ก็ซื้อเองดิห้าบาทเอง
ไม่ให้ใช่ไหมงั้นโดนกินซะ
อดใจไม่ไหวก็เพราะสี่ความอร่อยในคำเดียวเวเฟอร์กรอบราดคาราเมลโรยข้าวพองเคลือบช็อกโกแลต
แพรเห็นแบงค์ปะ
เบ่งเบ่งอร่อยเกินต้านทาน
เครื่องมือที่จะสู้กับคุณไปทุกวัน คือมือ แขน ขา ร่างกายและหัวใจ เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัดแปดชนิดตราซุปเปอร์ไฟท์
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ สดชื่นครับ
น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นโซดาลีโอ
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ทุกภารกิจของผม ต้องมั่นใจ ทุกเสี้ยววินาทีต้องปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีอากาศยาน หยุดเงียบ เบรกสั้น เบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
พี่ทำอะไรตึกนี้ไม่ได้หรอก เขาใช้สี Shield Series ช่วยปกป้องตึกจากแดดร้อนและความชื้น จึงทนเป็น สิบ ปี
Super Shield และ Shield One สีตระกูลแกร่งจาก ที โอ เอ Shield Series
ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ ไม่ว่าจะรังแค ความมันหรือแบคทีเรีย ผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ด้วย ทรี Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแค ความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
เปลี่ยนชีวิตให้จี๊ดขึ้น Carrier X Inverter Plus ทั้งอ่อนหวาน สนุก สดใส หรือจะเท่ไม่ซ้ำใคร Plus อีกนิด ชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
เอ ไอ เอส ห้าจี Max Speed ที่เร็ว แรง และให้เจมเหนือระดับได้ขนาดนี้ ถ้าเจมอยากเก็บไฟล์ใหญ่ ก็ได้พื้นที่เก็บมากขึ้น ไว้เก็บสิ่งสำคัญด้วย Google One
แพ็กเกจรายเดือนที่ดีที่สุดจาก เอ ไอ เอส วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วน มีโปรตีน โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืช พร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
จำเลยรถอะไปคอกพิท
เช็ค จบ ครบ แจ่ม
ครบทุกบริการครับ
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
วันนี้น้ำมันเครื่องเริ่มต้นเพียง หกร้อยแปดสิบเก้า บาท
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
สปอนเซอร์สดชื่น เลือกลุ้นล้าน ลุ้นต่อที่ หนึ่ง เลือกลุ้น ไอโฟน สิบสาม หรือลุ้นทองคำลุ้นต่อที่ สอง ขวดสปอนเซอร์ทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท ลุ้นรางวัลรวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท ส่งรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วง ทางไลน์แอดสปอนเซอร์ไทย ถึง สิบห้า มิถุนายนศกนี้ เอ ไอ เอส ห้าจี Max Speed ที่เร็ว แรง และให้เจมเหนือระดับได้ขนาดนี้ ถ้าเจมอยากเก็บไฟล์ใหญ่ ก็ได้พื้นที่เก็บมากขึ้น ไว้เก็บสิ่งสำคัญด้วย Google One
แพ็กเกจรายเดือนที่ดีที่สุดจาก เอ ไอ เอส วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
อยากช็อปแต่รอลด ต้อง Lazada ห้าห้า ดิวเด็ดวันเลขเบิ้ลทั้งดิวลดแรง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช็อปทุกๆ ห้าร้อย ลดเพิ่ม สามสิบ บาทแจกคูปองส่งฟรีทั้งวัน ห้าถึงหก พฤษภาคมนี้ รีบไปช็อปเลยที่
ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ ไม่ว่าจะรังแค ความมันหรือแบคทีเรีย ผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ด้วย ทรี Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแค ความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ยูโร เครื่องมือที่จะสู้กับคุณไปทุกวัน คือมือ แขน ขา ร่างกายและหัวใจ เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัด แปด ชนิดตราซุปเปอร์ไฟท์
นวัตกรรมเคมีภัณฑ์ สร้างรอยยิ้ม และอนาคตที่ดีกว่าเดิม เคมีภัณฑ์เพื่อทุกความเป็นไปได้ เอส ซี จี Chemicals
Carrier X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ ประหยัดไฟท้าพิสูจน์ เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิด ชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ทุกความฝันจะไม่เป็นแค่ความฝัน ทุกความตั้งใจจะไม่สูญเปล่า ทุกอุปสรรคจะหล่อหลอมให้เกิดตำนาน อย่าหยุด เพราะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มังกรฟ้าลีก สมรภูมิแห่งความหวัง มังกรฟ้าผู้สนับสนุนฟุตบอลไทยลีก สาม อย่างเป็นทางการ
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย
อืม อร่อย
ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
เห็นโปรไหมยังที่ Shopee ห้าห้าห้า Price Sale ลดสนั่นหั่นครึ่งราคา แจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อด้วยดีลเด็ดหั่นครึ่งราคา มีส่งฟรีด้วย ยี่สิบแปด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
ลองสัมผัสกับรสชาติอเมริกาโน่แท้ๆ ที่หอมตั้งแต่ฉีกซอง ชงเย็นง่าย เข้มสดชื่นลงตัว หอมเข้มจริงเนสกาแฟอเมริกาโน่
ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
แบงค์ขอกินคำนึงดิ
ไม่ได้
นะ
ช็อกโกแลตอะอร่อยมาก ก็ซื้อเองดิห้าบาทเอง
ไม่ให้ใช่ไหมงั้นโดนกินซะ
อดใจไม่ไหวก็เพราะสี่ความอร่อยในคำเดียวเวเฟอร์กรอบราดคาราเมลโรยข้าวพองเคลือบช็อกโกแลต ทาน
เครื่องมือที่จะสู้กับคุณไปทุกวัน คือมือ แขน ขา ร่างกายและหัวใจ เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัดแปดชนิดตราซุปเปอร์ไฟท์
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้
มันได้ทุกเวลาครับ ไฟดิสโก้แม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นโซดาลีโอ
เพื่อความสุข ของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ทุกภารกิจของผม ต้องมั่นใจ ทุกเสี้ยววินาทีต้องปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีอากาศยาน หยุดเงียบเบรกสั้น เบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
พี่ทำอะไรตึกนี้ไม่ได้หรอกเขาใช้สีชิลซีรีส์ช่วยปกป้องตึกจากแดดร้อนและความชื้นจึงทนเป็นสิบปี
ซูเปอร์ชิลและชิลวันสีตระกูลแกร่งจาก ที โอ เอ Shield Series ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ไม่ว่าจะรังแคความมันหรือแบคทีเรียผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายด้วย ทรี Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแคความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
หนึ่งปีมีครั้ง ร้อนนี้ฟรีค่าไฟกับ Air Carrier X Inverter Plus วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
คนใจกระทิงไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆก็พร้อมทำมากกว่าหน้าที่ ฟันฝ่าทุกอุปสรรคด้วยใจเดียวกัน เติมไฟคนใจกระทิงคนจริงกระทิงแดง
หนึ่งปีมีครั้ง ร้อนนี้ฟรีค่าไฟกับ Air Carrier X Inverter Plus วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้ อยากช็อปแต่รอลด ต้อง Lazada ห้าห้า ดิวเด็ดวันเลขเบิ้ลทั้งดิวลดแรง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช็อปทุกๆ ห้าร้อย ลดเพิ่ม สามสิบ บาทแจกคูปองส่งฟรีทั้งวัน ห้าถึงหก พฤษภาคมนี้ รีบไปช็อปเลยที่
ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ไม่ว่าจะรังแคความมันหรือแบคทีเรียผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายด้วย ทรี Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแคความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพาย ยูโรยูโรช็อกช็อกช็อก
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ยูโร เครื่องมือที่จะสู้กับคุณไปทุกวัน คือมือ แขน ขา ร่างกาย และหัวใจ เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัด แปด ชนิดตราซุปเปอร์ไฟท์
มหกรรมการแข่งขันกีฬาอันยิ่งใหญ่ของอาเซียน ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด จากประเทศเวียดนาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ร่วมเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof
ลีโอติดตู้เย็นมันกว่า ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ คอลเกต เบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจมั่นใจสู้ไปด้วยกัน ผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก แคร์ทุกชีวิตสี ที โอ เอ Organic Care
ขอนำท่านผู้ชมนะครับ